วัตถุดิบในการทำสังขยามีดังนี้ค่ะ น้ำกะทิ 1 ถ้วยหรือ 250 มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทราย 70 กรัม และก็ตามด้วยไข่ 4 ฟองค่ะ ขั้นตอนในการทำขนมสังขยามีดังนี้นะคะ 1 ค่ะ เราก็จะตอกไข่ทั้ง 4 ฟองใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะ หลังจากที่เราตอกไข่ 4 ฟองลงไปในถ้วยแล้วนะคะ ก็ตามด้วยการใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ น้ำกะทินะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 1 ถ้วยหรือ 250 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ก็เติมน้ำตาลทรายลงได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 70 กรัมนะคะ หรือใครจะใช้มากกว่า 70 กรัมก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบหวานมากหรือหวานน้อยค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ เราก็ทำการคนส่วนผสมทั้ง 3 ให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมทั้ง 3 เข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำไปเทในภาชนะนะคะ หลังจากนั้นก็ต้มน้ำได้เลยค่ะ เพื่อทำการนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ เราจะใช้เวลาในการนึ่งนะคะ 10-15 นาทีค่ะ ใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ หลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาสังเกตนะคะว่าสังขยาได้หรือยังนะคะ โดยการที่เราเอาไม้จิ้มฟันนะคะ ลองจิ้มลงไปดูนะคะ แล้วก็ดูว่ามีน้ำอีกไหมนะคะ ถ้าไม่มีน้ำแล้วเราสามารถยกขึ้นได้เลยค่ะ หลังจากที่เรายกขึ้นแล้วนะคะ เราก็เอามาตั้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้มันคลายความร้อนนะคะ หลังจากที่มันคลายความร้อนแล้ว เราก็สามารถตัดเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ หลังจากนั้นตักใส่จานและพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ อย่าลืมลองไปทำกันเยอะๆนะคะ
ขั้นตอนแรกจะเป็นการใส่น้ำมันนะคะ กะเอาตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ รอจนน้ำมันเดือด เมื่อน้ำมันเดือดแล้วก็ตอกไข่ลงไป คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่ปลากระป๋องลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนเครื่องปรุง ก็สามารถใส่เครื่องปรุงได้ตามความชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นนำวัตถุดิบที่ได้เตรียมเอาไว้ข้างต้น ใส่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำแกงพะแนงหมูกันค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบหลักของเราค่ะ อย่างแรกเลยเราก็นำหมูมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ อย่างที่สองเราก็นำพริกชี้ฟ้ามาหั่นเป็นเส้นๆค่ะ
เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็นำน้ำกะทิใส่ลงไปค่ะ พอเราใส่น้ำกะทิลงไปแล้วนะคะเราก็คนๆๆให้น้ำกะทิมันแตกมันค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ พอน้ำกะทิเริ่มแตกมันแล้วเราก็นำเครื่องแกงพะแนงใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็คนเครื่องแกงให้เข้ากับน้ำกะทิค่ะพอมันเริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำกะทิลงไปอีกค่ะ แล้วเราก็คนเครื่องแกงกับน้ำกะทิให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใส่กะปิลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความอรรถรสของเครื่องแกงค่ะ ใส่กะปิลงไปแล้วนะคะ เราก็เพิ่มน้ำเปล่าตามไปเลยค่ะ พอมันเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อหมูได้เลยค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปแล้วนะคะ เราก็คนเนื้อหมูให้เข้ากับน้ำแกงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาปรุงรสด้วยซอสค่ะ พอแกงเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ พอแกงสุกแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาแกงพะแนงของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำยำวุ้นเส้นกันนะคะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก็คือวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็เครื่องเคียงนะคะ จะมีเป็นหมึกยอกับกุ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นหมูสับค่ะ ส่วนผักนะคะก็จะมีขึ้นช่ายต้นหอม หอมแดงแล้วก็มะเขือเทศค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมี พริกกับกระเทียมสับนะคะ แล้วก็จะมีมะนาว น้ำปลาแล้วก็ ผงชูรสกับน้ำตาลนะคะ เท่านี้ค่ะ แล้วก็ไปดูวิธีการรวนหมูกันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะมารวนหมูกันก่อนเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะขยี้ขยี้ขยี้นะคะ นี่นะคะ พอเรารวนหมูนะคะ เราก็จะปรุงไปนิดหน่อยนะคะ เป็นน้ำตาล แล้วก็ ผงชูรสนะคะ นิดหน่อย แล้วก็เราจะรวนจนกว่าหมูจะสุกเลยนะคะ แล้วก็เราจะใส่น้ำปลาตามทีหลังนะคะ นี่นะคะเราก็จะเหยาะน้ำปลาลงไปหน่อยนึงนะคะ ในการรวนหมูของเรา แล้วก็รอจนกว่าหมูจะสุกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลวกกุ้งกับหมึกยอของเรานะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลวกวุ้นเส้นกันเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาทำน้ำยำกันเลยค่ะ นี่เป็นพริกกับกระเทียมที่ว่า สับไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย นะคะ แล้วก็เราก็จะมาปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาล ชูรส มะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็เรามาบีบมะนาวกัน นี่นะคะ พอเราปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เราทำน้ำยำอะไรเสร็จแล้วเราก็มาใส่ เครื่องเคียงของเรากันเลยนะคะ อันนี้ก็คือหมูที่เรารวนไว้นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นกุ้งกับหมึกยอของเรานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เครื่องแบบแน่นๆจุกๆเลยค่ะยำนะคะ แล้วก็เราก็จะมาใส่วุ้นเส้นนะคะ นี่ค่ะเทลงไปเลย สุดท้ายนะคะ ปิดท้ายด้วยผักของเรานะคะ นี่ค่ะ หอมแดงมะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมกับขึ้นช่ายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะยำวุ้นเส้นของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครอยากนำไปทำตามนะคะ ก็ลองดูได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำผัดเผ็ดกระดูกหมูใส่สตอกันนะครับ นี่คือวัตถุดิบของเรานะครับ ขั้นตอนแรกครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ก็ให้ร้อนสักนิดนึงแล้วก็ใส่กระเทียมตามลงไปผัด ให้มันออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยใส่เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้นั้นผัดให้เข้ากันนะครับ กับน้ำมันที่มีอยู่ในกระทะ แล้วก็พอผัดเครื่องแกงได้ที่แล้วก็ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ ผัดหมูกับเครื่องแกงให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะเติมน้ำ ให้มันเข้ากันให้หมดเลย พอเข้ากันแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ ผมลืมบอกนะครับ ว่าผมใส่ข้อกระดูกไก่ลงไปด้วย ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ขอโทษด้วย ก็เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนใกล้จะเดือดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับ ก็ใส่พริกไทย กับพริกที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากที่สุกได้ที่แล้วเราก็มาใส่รสดีกันนะครับ ก็ใส่รสดี1ช้อน แล้วก็ น้ำตาลช้อนกว่าๆนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ทั่วๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับที่เราเตรียมไว้นี่ครับ เครื่องปรุงก็จะมีแค่3อย่างนี้แหละครับ แล้วก็คนเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่คนเสร็จแล้วก็ใส่สตอลงไปเลยครับ ที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยใบลานนะครับ ก็หลังจากนี้คนให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากคนเสร็จแล้วก็ไปดูรูปภาพตอนเสร็จกันนะครับ ว่าจะน่ากินแค่ไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำเมนูยำขนมจีนค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลย มาเร็ว นี่นะคะขาดไม่ได้เลยขนมจีนนะคะเส้นขนมจีน หมูสับนะคะ กุ้งค่ะหมึกยอนะคะหัวหอมซอยผักชีฝรั่งซอย แล้วก็ถั่วฝักยาวซอย แล้วก็อันนี้มะนาวนะคะ สดๆเลย อันนี้ปลาร้าสูตรผีบอกค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาล อันนี้พริกป่นนะคะ เราเหลือใช้จากการทำก๋วยเตี๋ยวเราก็มานำมาดัดแปลงได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาหมูมารวนให้สุกก่อนนะคะใส่ไปเลย ต่อไปนะคะ เราก็มาลวกกุ้งกับหมึกต่อนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปนะคะ เราจะเอาน้ำเทใส่ในถ้วยขนมจีนนะคะ เพื่อให้เส้นมันคลายตัว แล้วก็ง่ายต่อการในการยำนะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนเอาไปใช้กันได้นะ ต่อไปนะคะ เรามาทำน้ำยำกันค่ะ พริกป่นนะคะ อันนี้โอ๊กกี้ใส่น้อยนะคะ เพราะว่าโอ๊กกี้เป็นคนที่ว่ากินไม่เผ็ด ส่วนใครที่กินเผ็ดนะคะ แล้วก็เพิ่มได้เนาะ ตามความชอบของตัวเองเลย ค่ะ ต่อไปผงชูรสนะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ ทุกคน จัดไป อันนี้นะคะเราก็จะเทหมดเลยนะคะ เราตวงไว้เรียบร้อยแล้ว สวยหน่อย น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ นิดหน่อยเพื่อเพิ่มความหอม ต่อไปมะนาวจ้า มะนาวน้ำเยอะมาก เฮ้ยใครน้ำลายไหลกันบ้างคะ หิวไม่ไหวแล้วทุกคน ใส่ไปเลยนะคะมะนาว ความเปรี้ยวความแซ่บของเรานะคะ ต่อไปค่ะ เรามาคนกันดีกว่านะคะ นี่นะคะน้ำของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คนให้น้ำตาลมันละลายนะคะผงชูรสน้ำตาลมันละลาย ต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็มาใส่เส้นขนมจีนที่เราแช่น้ำไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็เราคนให้เส้นเข้ากับน้ำยำของเรานะคะ ต่อไปค่ะ หมูที่เรารวนไว้นะคะเทลงไปได้เลย เราแต่หมูนะ คลุกเคล้าคลุกเคล้า แล้วก็ต่อไปนะคะ กุ้งกับหมึกยอ ลงไปเลย ค่ะคลุกคลุกคลุก ต่อไปก็เป็นผักนะคะ ถั่วฝักยาวซอย หอมหัวหอมซอยนะคะ ปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่งซอยค่ะ แล้วก็เราจะเหลือไว้นิดนึงนะคะ ไว้โรยหน้าตกแต่งจาน คลุกค่ะทุกคน มากินกันไหม แดนเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับยำขนมจีนของเรานะคะ เป็นไงคะทุกคนน่ากินกันใช่ไหมทุกคนสามารถ เอาสูตรที่เราทำนะคะขนมที่หนูทำไปลองทำกันได้นะ วันนี้ขอกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
วันนี้ผมจะมาทำเมนูหมึกผัดน้ำดำใส่ผักบุ้งครับ ขั้นตอนแรกใส่หัวเทียมลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่หมึกลงไปเลย รอสักครู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่เครื่องปรุง ใส่น้ำตาลลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่ ผงชูรสนะครับ แล้วก็น้ำปลา หลังจากนั้นก็คนเลยนะครับ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับ แล้วก็รอให้ผักมันเหี่ยว ต่อไปนะครับใส่น้ำมันหอยลงไปเลยครับ แล้วก็ ใส่พริกลงไปเลยครับเพื่อเพิ่มรสชาติความเผ็ดครับ เมนูของเราเสร็จแล้วนะครับ มาตักใส่จานกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เมนูหมึกผัดน้ำดำใส่ผักบุ้งครับ